สวัสดีทุกท่านนะครับสลามอะลัยกุมนะครับ อืม <coughs> ขอบคุณมากนะครับนี้เอ่ออุตส่าห์มาเอ่อในงานนี้นะครับอืมคุณตาลทักไหม
ครับ สวัสดีครับ
นะครับนะครับเอ่อเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะเอิ่มขอย้อนนิดหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงมายังไงไม่เอ่อเอ่อไม่รู้ว่าเคยมางานของเราบ้างกี่ครั้งนะแต่ว่าเป็นว่าเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ผมพูดภาษาทางการไม่ค่อยถนัดนะครับ พูดภาษาธรรมดาธรรมดาแล้วกันนะ จริงๆแล้วเอ่อ Company B เนี่ยเราเลือกใช้วัวแดงนะครับไอ้ที่เห็นสีน้ำตาลเขาเรียกว่าสีแดงในในศัพท์ของเกษตรกรนะครับวัวสีแดงเนี่ยเราใช้มาตั้งแต่วันแรกที่เราทำธุรกิจนี้นะครับที่เราใช้วัวแดงเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นออสเตรเลียเนี่ยเขาเรียกว่า Droughtmaster แต่ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่า Beef Master นะครับแต่มันเป็นตัวเดียวกันนะครับทีนี้ไอ้วัวแดงที่เราใช้เนี่ยมันไม่เหมือนวัวแดงที่อยู่ในบ้านเรานะครับสีน้ำตาลบ้านเรานะครับสังเกตหลังมันจะตรงอันนี้เทคนิคนิดหนึ่งแล้วมันคนละพันธุ์กับที่อยู่ในบ้านเรานะครับที่ในบ้านเราอาจจะมีสีแดงบ้างเขาเรียกว่าส่วนใหญ่เป็นบราห์มันนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นพันธุ์ที่เราเลือกตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาในธุรกิจร้านอาหารทำไมเพราะว่ามีวัวพันธุ์นี้มีวัวพันธุ์ charolais มีวัวพันธุ์บราห์มันมีวัวพันธุ์ลูกครึ่งแองกัสเขาเรียกว่าแบงกัสในเมืองไทยแล้วก็เวกิวแล้วก็แองกัสร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้สองพันหลังเนี่ยต้องนำเข้าไม่มีเมืองไทยมันอยู่ไม่ได้นะครับแต่ไอ้สี่อันแรกเนี่ยนำเข้าเหมือนกันนะครับแต่นำเข้ามาทั้งตัวแล้วผมก็เชือดทุกตัวแล้วก็ลองแล้วก็ blind test นะครับ blind test ใส่ในในในจานแล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องสมาคมนู่นนี่เชฟตัวผมเองชิมทุกคนมาชิมที่จานจานเดียวเปิดใต้จานมาก็คือ Droughtmaster หรือ Beef Master เมนูที่ทำเนี่ยใช้เนื้อส่วนเดียวกันนะครับคลุกเหมือนกันนะครับแต่ทำไมทุกคนเลือกอันนี้คนไทยนะครับเป็นเพราะว่าเนื้อพันธุ์นี้มีกลิ่นของไขมันที่มีเอกลักษณ์นะครับและความนุ่มเนี่ยประมาณเหนือตรงกลางนะครับความนุ่มไม่ได้ไปไปแข่งกับเวกิวนะครับเพราะว่านั่นมันไอ้นั่นมันนุ่มสัดส่วนตัวผมมันนุ่มเกือบละลายแล้วอันนี้เป็นเนื้อที่นิ่มแต่ว่าเอกลักษณ์คืออร่อยกว่าเวกิวและก็พันธุ์อื่นเพราะว่าไขมันมันเก็บ flavor ของอาหารที่มันกินได้ดีมากแล้วก็เป็นวัวพันธุ์นี้ที่ทำให้เนื้อแท้ มันไปอยู่ในแผนที่ของร้านอาหารในเมืองไทย เพราะว่า flavor มัน เวลามาทำอาหารไทยเนี่ยกะเพราเอยหรือเอ่อเนื้อย่างแบบไทยเอยสเต็กฝรั่งเบอร์เกอร์ทุกอย่างเนี่ยมันมันเหมาะกับอาหารที่เราทำแล้วก็เป็นอาหารส่วนใหญ่ทางเอเชียเนี่ยจะเหมาะมาก เราถึงเลือกวัวพันธุ์นี้นะครับแต่เมื่อก่อนนะครับเรื่องราวเท้าความเนี่ยเราเอาวัวพันธุ์นี้มันไม่มีในเมืองไทย ไม่มี เราก็ต้องบินเอาขึ้นเรือมาจากออสเตรเลียเพราะมันอยู่ใกล้สุดนะครับ Droughtmaster เอาเข้ามาแล้วก็มาเลี้ยงในเมืองไทยใช้ grain คนไทย แล้วก็เปลี่ยนรสชาติมันนะครับเอามาทีละ สองพัน ตัว สองพัน ตัว สองพัน ตัวนะครับ แล้วก็มันมีความลำบากในการ handle มากเวลาเราเอาเข้ามาที สองพัน ตัว แล้วก็ต้องบริหารส่วนเนื้อ แล้วก็ต้องสั่งใหม่ลงทุนทีกี่เท่าไหร่นะหกเจ็ดสิบล้านต่อต่อ shipment แล้วมันหนักมากนะครับ ทีเนี้ยตอนนั้นเนื่องจากว่าเราไม่มีทางเลือกอื่น แล้วก็นโยบายของทางบริษัทเราต้องเอาอร่อยไว้ก่อนนะครับ คุณภาพต้องดีที่สุดสำหรับตัวร้านอาหาร เราก็ต้องกัดฟันสู้มาได้ นั่นคือประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีก่อน ไม่มีอะไรเลย เมื่อกี้ผมเพิ่งจะถามทางสมาคมว่าไอ้วัวพันธุ์เนี้ยมันกี่ปีก็พอดีกับจากที่เราเอามานะครับ สิบสอง สิบสาม ปีผ่านไป เมื่อไม่ไม่เกินปีปีที่แล้วนะประมาณต้นปีก่อนเนี่ย ผมกับทีมงานก็มีคิดว่า เอ๊ะ เราต้องเอาวัวอันนี้กลับมาให้ได้ แล้วก็ต้องทำยังไงให้ให้ให้มันอยู่ในเมืองไทยอ่ะเพราะเวลาเวลามันมีอะไรที่อยู่ข้างนอกกับสถานการณ์โลกตอนนี้มันเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ย ทุกอย่างมันสวิงทุกอย่างราคงราคาเนี่ยมันสวิงทำไงได้ มีข่าวมาว่าคนไทยเนี่ยพัฒนาวัวพันธุ์ที่ผมชอบ แต่ที่เนี้ยข้อพิเศษคือมันไม่ใช่ Droughtmaster แล้ว มันกลายเป็น Beef Master ซึ่งผมฟังเนี่ยผมก็หูผึ่ง เพราะ Beef Master คือสายเลือดที่ถูกควบคุมชัดเจนกว่า Droughtmaster Droughtmaster นี่คือวัวปล่อยทุ่งส่วนใหญ่ แต่ว่า Beef Master นี่คือคัดเลือกพันธุ์จากอเมริกาเขาจะซีเรียสกว่าในสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าควบคุมมากกว่า ผมก็บอกโอเคทีมงานลองไปดูดิว่าคนไทยมันจะทำถึงบอกว่าเนี่ยมันจะใช่ป่าวะนะครับ ปรากฏทีมงานก็ไปเอาเนื้อมาให้ผมชิมนะครับ เนื้อมันเท่ากับในยุคแรกที่ผมได้ทำนะครับ รสชาติเหมือนกันนะครับ รสชาติเหมือนกันเลย ผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ย คุยกันต่อได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วว่ามันเป็นยังไงสถานการณ์วัวพันธุ์นี้ในเมืองไทยมันมีแล้วเหรอมันเป็นยังไงบ้าง ถามไปถามมามันมีสมาคมตรงนี้อยู่ มันมีเกษตรกรที่ทำอย่างนี้อยู่ ผมก็รู้สึกดีใจมากที่มันมีมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมา ทีเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้ concept ของคราวนี้เพื่อเกษตรกรไทยมันไม่ใช่เพื่อเขาคนเดียวนะ ต้องบอกไว้ก่อน ถ้าคุณภาพไม่ได้ เราก็คงรับไม่ได้ ทีเนี้ยเกษตรกรเราทำถึงจริงแปลว่าคุณภาพมันถึง ตอนนี้สำหรับผมนะครับเท่ากับออสเตรเลียและผมคิดว่าพอเปลี่ยนสูตรอาหารตามที่ผมสเปคผมเนี่ยอีกไม่กี่เดือนเนี่ย มันจะเกินเพราะว่าเพราะว่าตัวตัวเลือดพันธุ์ของเลือดเนี่ยมันถูกควบคุม ละเอียดกว่าที่ผมนำเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นมันจะ advance ไปกว่า ที่ผมเคยทำนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเกษตรกรเนี่ยมันเพื่อซึ่งกันและกันนะครับเพื่อซึ่งกันและกันต้องให้เครดิตเกษตรกรด้วยว่าถ้าเก่งมันก็ต้องยกนิ้วให้ว่า ทำกันได้ไงสิบปีแล้วก็คุณภาพเนี่ย เท่าและกำลังจะเกิน ตะวันตก นะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ ส่วนตัวนะครับอย่างที่บอกผมเชื่อดมาทุกพันธุ์แล้วเหมาะกับอาหารกว้างที่สุดโดยเฉพาะอาหารไทย นะครับเหมาะที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ ผมรู้สึกดีใจมากที่มันพัฒนามาได้แต่ปริมาณนี่ก็ต้องผมก็ต้อง มันยังยังไม่เท่า capacity ผมเท่าเท่าไหร่แต่ก็ผมใช้เวลาน่าจะอีกสักปีสองปีถึงจะขึ้นมาถึงปริมาณที่ผมต้องใช้นะครับ ก็ก็ก็บู๊กันไปเพราะฉะนั้น ผมดีใจอย่างยิ่งมากนะครับที่ที่มันมันไม่ต้องพึ่งเมืองนอกแล้วผมจะคัดออกไปเลยว่าเมืองนอกเนี่ยไม่ไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งคุณภาพมันดีกว่าแล้วก็ พี่น้องกันเองทำกันเองมันคุยกันง่ายกว่าแล้วก็มันก็ ควบคุมทุกอย่างให้มีอยู่ในระบบแล้วก็ต่างชาติมันเอาเปรียบไม่ได้เราโดนต่างชาติเอาเปรียบเยอะมากนะครับเรื่องเรื่องของราคาเรื่องอะไรพวกนี้มันมันสาหัสมากนะครับทีนี้ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันก็น่าจะทำการคำนวณทุกอย่างให้มี stability มากขึ้นนะครับอันนี้คือเรื่องราวของทำไมถึง ใช้วัวแดง นะครับเราตั้งชื่องัวแดงนะครับไม่ใช่วัวแดงงัวแดงนะครับเพราะไปคุยกับเกษตรกรเนี่ยผมก็บอกว่าเออวัวแดงเขาก็ตอบว่างัวแดงคุยกันได้คนละภาษาไอ้นี่ตกลงงัวหรือวัวงัวผมก็เลยเปลี่ยนชื่อเลยก็เคยเป็นชื่อเอ่อ product เนี่ยก็คือ งัวแดงผมคิดว่าเกษตรกรทั่วประเทศเขาใช้คำว่างัวก็ไม่รู้จะไปเปลี่ยนทำไมนะครับก็เป็นงัวไปเลยหมดเรื่อง
มีในพจนานุกรมไหม
ไม่รู้แต่เขาเรียกว่างัว
อ่าพูดวัวก็เรียกงัว
ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนวอแหวนเป็นงองูแล้วกันนะครับผมจะงัวตามแล้วเพราะว่าทุกจังหวัดแล้วไม่ว่าจะเป็น ทางสุพรรณเหนือใต้อะไรพี่แกพูดงัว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  ผมก็ไม่รู้จะไปฝืนธรรมชาติทำไมนะก็งัวแล้วก็เราตั้งโลโก้เป็นงัวแดงไปเลยนะครับเพื่อ
ให้รู้เลยว่าเป็นของคนไทย
อ่าแล้วก็เป็นของคนไทยแล้วก็ เป็นของคนไทยที่ เลือดฝรั่ง ที่ที่พัฒนากลายเป็นยิ่งกว่าฝรั่งแล้วก็เริ่มตั้งแต่กระบวนการมีลูกกันที่เมืองไทย นะครับลูกเมืองไทยแล้วก็ เชือดที่เมืองไทยเลยเพราะฉะนั้นนี่คือวัวไทยโดยสมบูรณ์แบบนะครับโดยฝีมือคนไทยใน standard ที่ อินชาอัลลอฮ์นะครับหวังว่าคงจะอีกไม่นาน เหนือกว่าฝรั่ง นะครับเหนือกว่าฝรั่งตอนนี้เท่าแล้วแต่จะต้องทำให้เหนือนะครับ ต้องมันต้องเปลี่ยนอะไรอีกนิดหน่อยเรื่องกระบวนการกินอะไรแต่ไม่อะไรตามสเปคนะครับแล้วก็มันจะต้องดีกว่านะครับ คุณตามีอะไรเสริมไหมครับ
ครับก็อย่างที่คุณโตบอกนะว่า มันเป็น ก่อนหน้านี้ เข้าใจว่าได้ยินว่าธุรกิจวัวในเมืองไทยเนี่ยกำลังแย่มากนะมันถึงเป็นที่มาของเราช่วยเกษตรกรโน่นนั่นนี่แต่ว่า เอาเข้าจริงๆแล้วอะ คุณภาพ ของสิ่งที่เกษตรกรไทยทำเนี่ย จนถึงณจุดนี้นะ จนถึงวันนี้ที่เราร่วมกันทำทุกอย่างเนี่ย เรามีโอกาสที่จะทำให้เนื้อสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกได้ ในเมืองไทยเพราะไปไปมาๆเนี่ยเมืองไทยเนี่ยด้วยสภาวะแวดล้อมด้วยผลิตผลของเหลือทางการเกษตรเอ่ย ที่เพาะปลูกเอ่ยสภาพอากาศเอ่ย มันทำให้สายพันธุ์นี้พัฒนาไปไกลอย่างที่คุณโตบอกคือจนปัจจุบันนี้เราดีเท่าเขาแล้วนะแล้วมันมีที่ไปอีกเยอะมากที่จะทำให้มันดีที่สุดในโลกได้นะครับซึ่งมันจะไม่ใช่การช่วยเหลือของใครละมันเรากำลังจะมีจุดยืนที่ต่อไปเนี่ยอินชาอัลลอฮ์วัวไทยจะมีชื่อเสียง เพราะมีรสชาติเฉพาะมีสายพันธุ์เฉพาะอาหารที่เราให้โดยเฉพาะมีกลิ่นมีรสชาติที่เฉพาะตัวนะครับ นอกจากข้าวไทยต่อไปอินชาอัลลอฮ์เนื้อไทยเราน่าจะทำให้โดยเฉพาะสิ่งที่เราทำกันนะเป็นสายพันธุ์เนื้อที่ ทั้งโลกต้องมากินที่นี่นะครับก็มันมีความท้าทายอีกเยอะนะครับการจะทำวัวให้ได้เดือนละ สองถึงสามร้อย ตัวก็ต้องมีแม่เป็นหมื่นตัวนะครับจะทำเจ็ดร้อยห้าสิบตัวก็ต้องมีแม่หลายๆหมื่นตัวต้องมีเกษตรกรทั่วประเทศค่อยๆทำกันนะครับก็เนี่ยเราก็ค่อยๆพัฒนากันมาสามปีเนี่ยเราตั้งเป้าว่าอินชาอัลลอฮ์น่าจะทำได้ประมาณสักประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบตัวต่อเดือนนะครับ ก็ ผมก็คงมี เท่านี้นะครับอันสุดท้ายคือที่โตบอกว่าทำไมเราถึงมาโฟกัสที่ วัวไทยนะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราจะควบคุมอินชาอัลลอฮ์ควบคุมหมายถึงเราพยายามได้ทุกจุดด้วยน้ำมือเราเองนะครับก่อนหน้านี้เราเอาวัวจากออสเตรเลียเข้ามาเนี่ย ข้อเสียคือเอาเข้ามา สองพัน ตัวเนี่ยมาจากฟาร์มไหนบ้างก็ไม่รู้พ่อเป็นใครแม่เป็นใคร ไม่รู้นะครับขึ้นเรือมาถึงแล้วเนี่ยคุณภาพดีไม่ดีเราก็ต้องรับ สิ่งที่เราควบคุมได้อย่างเดียวก่อนหน้านี้คืออาหารที่เราให้ให้เขากินนะครับสายพันธุ์ครึ่งหนึ่งอาหารครึ่งหนึ่งที่จะทำให้ให้วัวให้วัวอร่อยนะครับ แต่ตอนนี้เราควบคุมได้ตั้งแต่สายพันธุ์พ่อวัวเป็นใครแม่วัวเป็นใครเลี้ยงที่ไหนเกษตรกรชื่ออะไรเบอร์หูอะไรเลี้ยงด้วยอาหารอะไรสัดส่วนอาหารเท่าไหร่ตั้งแต่ระบบพันธุ์ระบบอาหารระบบฟาร์มระบบ คิว ซี ทั้งหมดเนี่ย เราทำเองกับมือด้วยกัน นะครับมีอะไรอยากจะปรับปรุงให้ดีขึ้นทำด้วยกัน มีอะไรแก้ไขทำด้วยกัน เพราะฉะนั้นอินชาอัลลอฮ์มันมันคือมันมาถึงจุดที่ ที่ผมว่ามันน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดที่เราเคยทำได้นะครับ ก็จากนี้ต่อไปเนี่ยตั้งแต่เดือนนี้เดือนหน้าเดือนนี้เดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเริ่มเอาเนื้อเนี่ยเข้ามาใช้ในร้านอาหารเราทั้งหมด มันอาจจะยังไม่เพียงพอกับการที่เราจะออกไปขายข้างนอกนะครับ แต่อินชาอัลลอฮ์ประมาณไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ยเราจะเริ่มมีเนื้อขายให้คนอื่นด้วยนะ ก็ผม น่าจะมีแค่นี้เดี๋ยวคุณโต
อ่า หนึ่งอย่างที่ตอนนี้เราเอาเริ่มทำธุรกิจนี้ตอนแรกนั้นหนึ่งคอมเมนต์ที่หลายๆคนพูดในวงการ เกษตรกรเนี่ยมีเข้ามาเข้ามาใน ในตาผมในหูผมนะคือบอกว่าทำไมอ่ะทำไมต้องเอาวัวนอกอ่ะไม่สนับสนุนคนไทยเลยวันนี้สนับสนุนแล้วนะครับแล้วก็ทำงานด้วยกันทีนี้ในฐานะคนทำร้านอาหาร ที่ต้องมี มาตรฐานเพราะว่าคนกินของเราสมัยนี้มันมีมาตรฐานที่สูงขึ้น เกษตรกร ได้มาถึงจุดที่ พัฒนา พัฒนาตัวเองที่มันทำงานด้วยกันได้แล้วนะครับ
นั่งนั่งชิมเนื้อกันเนี่ย เรา เอาเนื้อออสเตรเลีย แองกัสเนื้อ Droughtmaster ออสเตรเลียนะคือคือเรานำเข้ามาเป็นชิ้นเราไม่รู้ว่ามันกินอะไรนะ เนื้อออสเตรเลียสองสามอย่างแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยจากพี่ๆเกษตรกรทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่สามสิบฟาร์ม
สามสิบฟาร์ม
สามสิบฟาร์ม ที่ใช้เนื้อยี่ห้อนี้นะใช้ใช้เนื้อสายสายพันธุ์นี้เลี้ยงด้วยอาหารแบบเนี้ย
Blind test พันนี้
คือแบบ ออสเตรเลียนี่คือแบบถ้าไม่บาปนี่โยนทิ้ง จริงๆคือคือโต
คือไม่ไม่ผ่านรถมันสู้ไม่ได้
เออโตโตบอกเลยโอ้โหคนไทยทำถึงว่ะเป็นครั้งแรกที่เราพูดได้เต็มปากว่าคนไทยทำถึงสิบปีที่แล้วเนี่ยที่เราต้องไปถ่อนำเอาวัวเข้ามาเป็นพันตัวเนี่ยเพราะคนไทยทำไม่ถึง
อืม
ตอนนี้นอกจากจะทำถึงเนี่ยเรากำลังจะ ดีกว่านะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
โอเคครับก็ผมมีประมาณนี้ครับ
ครับ